สันธนะประยูรรัตน์อดีตตำรวจสันติบาลปรากฏว่าแฉคลิปโต๊ะพนันใช่ไหมเมย์
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นการโต๊ะพนันแข่งม้าเถื่อนที่สนามม้าย่านปทุมวันวันนี้ไปยื่นหนังสือให้ทางด้านพลตำรวจตรีอนุวัฒน์สุวรรณภูมิผู้บังคับการอำนวยการกองบัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าไปตรวจสอบหน่อยค่ะเพราะว่ามีเรื่องมาเมื่อ
ไหน
20 มิถุนายนที่ผ่านมาก่อนจะมีการแข่งจริงๆมีโต๊ะพนันเถื่อนเป็นโต๊ะที่รับแทงแข่งม้าเงินทุนหมุนเวียน100 กว่าล้านบาทแต่เห็นว่าปัจจุบันเนี่ยเหลือเงินทุนหมุนเวียน 20 ล้านบาทซึ่งสิ่งที่เป็นจุดประเด็นคือเขาบอกว่าในคลิปนี้มีตำรวจสน.ปทุมวันค่ะเข้าไปตรวจนอกเครื่องแบบในเครื่องแบบ10 กว่านายแต่ปรากฏพอมีการจับกุมผู้กระทำผิดไปนั่งร่วมโต๊ะกับผู้มีอิทธิพลแล้วก็ทำให้ผู้คนอยู่ในบอลน่ะโห่ไล่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่จนตำรวจต้องถอยออกมาไม่สามารถจับกุมผู้ต้องหาไปดำเนินคดีได้
ไหนมีคลิปไหม
ค่ะ
นี่ฮะไหน
เมื่อกี้แทงอะไรเมื่อกี้แทงอะไร
เล็งตัวไหนแล้วนะครับ เลือกซื้อตั๋วในระบบนั้นแล้วร้อยนะครับ แล้วก็เตรียมเพื่อขี่ม้า
ไหนใครรองผู้กำกับ
นี่ครับ ปทุมวัน
นั่งก่อนเดี๋ยวดูบัตรเลย คนเป็นใครก็มาบอกเป็นรองผู้กำกับไหนดูสิ อ๋อรองผู้กำกับโทรหาอยู่เนี่ย นี่มันโทรหาอยู่
เชื่อพี่สิ เชื่อ ไม่มีอะไรมาก่อน
ไหนรองผู้กำกับไหนรองผู้กำกับ ไหนรองผู้กำกับถ่ายวิดีโอไว้นะ
เขามีใบแจ้งความ
นี่ฮะประเด็นก็คือว่าสุดท้ายคือตำรวจไม่สามารถจับได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วคือคุณสันธนะก็บอกว่าที่ออกมาเปิดโปงเรื่องนี้เพราะทนไม่ได้กับพฤติกรรมที่ย่ำยีศักดิ์ศรีตำรวจคือคุณสันธนะบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นอดีตตำรวจสันติบาลจะไม่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้แต่ปรากฏว่าผู้สื่อข่าวเลยถามว่าเอ๊ะไอ้ที่ออกมาเปิดเผยคุณสันธนะเพราะว่าเป็นการขัดขาดิสเครดิตใครหรือเปล่าคุณสันธนะเลยบอกว่าไม่ได้ขัดขาใครแต่อยากให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมาดำเนินการเพราะถ้าทำไม่ได้ก็ควรจะลาออกจากตำแหน่งไป
คืออย่างนี้การจะแข่งม้าเนี่ยมันต้องขออนุญาตถูกต้องแต่ประเด็นคือมันมีโต๊ะเถื่อนใช่ไหมที่เข้ามาพนันและเป็นโต๊ะเถื่อนซึ่งมีเงินหมุนเวียน100
ค่ะ ใช่
กว่าล้าน
ค่ะ
ขนาดตำรวจจะเข้าไปจับใช่ไหมปรากฏว่ายังโดนโต๊ะพนันเถื่อนโหไล่ได้
ยังโหไล่ ค่ะ
คือด้วยความเคารพคนจะมองคุณสันธนะเนี่ยภาพไม่ได้ขาวหรอก
อืม
แล้วยิ่งเอาเรื่องแบบนี้มาแฉเนี่ยนักข่าวก็เลยถามว่าไปขัดขาใครบ้างล่ะใช่ไหม
ค่ะ อืม
ถึงเอาเขาออกมาแฉเนี่ยปรากฏเจ้าตัวบอกไม่ใช่ไม่อยากให้ตำรวจโดนย่ำยีนี่ฮะ
อืม
ไหนลองฟังเสียงคุณสันธนะให้สัมภาษณ์หน่อยสิ
ผมจะส่งไฟล์ เป็น footage คือไม่ตัดต่อความยาวก็คือ 12.40 นาทีนะพวกท่านไปดูเอาเองเลย นะแล้วท่านก็ไปพิจารณาว่ามันเหมาะสมขนาดไหนนะแต่สำหรับผมเนี่ยหลังจากผมได้รับคลิปนี้มาแล้วเนี่ย ตัวผมก็เคยรับราชการเป็นตำรวจมาก่อนนะ แล้วขณะนี้ปัจจุบันเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าใครเป็นตำรวจใครเป็นโจรนะแล้วเมื่อวันที่ 20 มิถุนายนผมก็ได้ไปที่ สถานที่เกิดเหตุก็คือสถานีตำรวจนครบาลปทุมวันผมก็ได้ไปลงประจำวันแจ้งนะในเรื่องเหตุที่ผมร้องเรียนมีรายละเอียดครบถ้วนทุกอย่างถูกต้องเมื่อมีการร้องเรียนระดับนี้คงจะเป็นไปไม่ได้ที่ทาง ท้องที่เกิดเหตุคือผู้กำกับการสน.ปทุมวันก็ต้องสั่งการละจริงๆเขาจะทราบไหมว่ามีการลักลอบเล่นพนันกันณสถานที่แห่งนี้เขาก็ทราบมาพอสมควรผมเองก็ทราบมานานนะแต่ว่ามันถึงณวันนี้ถ้าหากไม่ดำเนินการเนี่ยแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องความเสียหาย
ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นทางด้านคุณสันธนะกลัวถูกเขาเรียกอะไรนะย่ำยีศักดิ์ศรีใช่
มันเสีย
ของตำรวจใช่ค่ะ
ไหม ของตำรวจเนี่ยแหละนะครับคุณผู้ชมฮะ